Mitsubishi triton plus สี่ ประตู สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ มือแรกไมล์แท้วิ่ง ห้าหมื่น กิโลเอง ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยส่งเดือนละ แปดพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สวยจัดสวยจริง น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ เครื่องไมเวทคลีนดีเซลแล้วนะคะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อย รถน่าใช้ค่ะ คนซื้อรายรับอยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทขึ้นไปค่ะ ภายในนะคะสปอร์ตเป็นเบาะผ้าลายสวยสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง standard เดิมๆ แอร์ดิจิตอล กล้องส่องถอยก็มีค่ะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ กระบะสี่ประตูกว้างสุดๆ นั่งสบายสุดๆ แอร์เย็นเจี๊ยบ และก็ body สวยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีค่ะ เรื่องความกว้างนะคะ กระบะหลังกว้างพอสมควรเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ